หัวร้อนเล่นกี่ทีก็แพ้
Hero League ก็แพ้ rank กูก็ตก
Quick Match ไปเล่นทีมไหนกูก็แพ้
กับบอทโง่ๆกูยังแพ้
เฮ้ยแม่งพี่พวกผมเป็นอะไรวะเนี่ย
พี่พวกผมเป็นอะไร
อาการอย่างน้องเรียกว่า noob ครับ noob
นะ
นะแล้ว noob อาการเป็นไงพี่
อาการนะครับผมก็จะเริ่มจากมีเสมหะตัวร้อนกระสายกระสับตับพิการ
ชัดเลยครับ
ครับผม
หวัดชัดๆเลย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไม่ใช่ละพี่
พี่
ได้โอเค
ผมถามถึง noob
โอเคงั้นอาการ noob จริงๆนะครับผมก็เป็นอาการของผู้เล่นฮะที่มักจะไม่ชอบไปทำ objective บาโซโล่
อืม
บ้าคิว
นั่นไง
บุกเข้าไปเยอะเกินแล้วก็
นั่นไง
ping ไม่มาอะไรประมาณ
นี่เลยนี่เลย
จุกเลยโอ้โดนเยอะถึงโดนขนาดนี้ชัดเลยอยากไม่อยาก
นี้ฮะ
noob แล้วพี่ต้องทำไงครับพี่
อ่ะนี่เลยยาแก้แพ้
Oh no!
ครับ ถ้าถูกใจกดไลค์นะครับ Subscribe ช่องทาง YouTube ของเราได้นะครับผมสำหรับอยากรับข่าวสารนะครับสำหรับ Heroes of the Storm นะครับก็สามารถกดไลค์แฟนเพจนะครับ Hero ที เอส นะครับ หรือว่าติดตามข่าวสารจาก Hero ดับเบิลยู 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 ดอท ฮีโร่ซี ดอท คอม นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณครับ